ครับในนามของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านนะครับซึ่งประกอบด้วยโรงพยาบาลน่านโรงพยาบาลชุมชนต่างๆทั้ง สิบสี่ โรงในจังหวัดน่านนะครับ รวมถึงรพสตทุกแห่งในจังหวัดน่านก็ขอขอบคุณบริษัท Gemini Blockchain นะครับแล้วก็ มูลนิธินักศึกษาเก่าคณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่ได้มอบชุด PPE และก็หน้ากาก N เก้าสิบห้า นะครับเพื่อให้ใช้ ในการให้บริการนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อลดความติดเชื้อเกี่ยวกับโควิดนะครับในโครงการช้างเหล็กกระทืบโควิด สิบเก้า นะครับก็ใน โอกาสนี้ทางกระผมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านที่เป็นตัวแทนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับก็ได้ขอขอบคุณทั้งบริษัท Gemini Blockchain และก็คณะ มูลนิธินักศึกษาเก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไว้ณที่นี้ครับขอบคุณครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั่วประเทศเรามีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ทันตแพทย์เราไม่สามารถให้บริการประชาชนได้เลยแม้แต่สถานที่ราชการบางแห่งก็จะต้องลดการบริการเนื่องจากการป้องกันตัวของบุคลากรเราไม่เพียงพอนะครับก็อันนี้พอดีผมได้มีโอกาส ทราบว่า ทางมูลนิธินักศึกษาเก่าของคณะวิศวกรรมศาสตร์มชนะครับ จัดโครงการช้างเหล็กกระทืบโควิด สิบเก้า ขึ้นมานะครับเป็นโอกาสอันดีผมก็เลยนำเสนอไปที่ทางท่านประธานนะครับว่า ไหนๆช้างเหล็กกระทืบโควิดแล้วก็ขอให้มาช่วยลูกช้างหมอฟัน แห่งหุบเขาของเมืองน่านเราหน่อยนะครับเพราะว่าเราขาดแคลนจริงๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเราไม่ค่อยมีแล้วก็เราอยากจะให้บริการแก่ประชาชนนะครับซึ่งอยู่ห่างไกลขนาดนี้นะครับก็ได้รับความกรุณาเป็นอย่างสูงเลยนะครับในการสนับสนุนในชุด เครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันก็จะเห็นได้เลยว่าเราได้ ความกรุณามากๆจากทางมูลนิธินะครับได้ส่งชุดมาให้เราก่อนอีกนะครับ ก่อนเลยหลังจากทางมูลนิธิทราบข่าวก็ส่งชุดมาให้เราใช้ซึ่งเราก็ได้ให้บริการเลยนะครับแก่ประชาชนทั่วไปของจังหวัดน่านของเรานะครับก็แก้จุดขาดเพราะตอนนั้นน่ะ คลินิก ทันตกรรมทั่วจังหวัดปิดหมดเลย นะครับถ้าไม่ได้ของส่วนของเราที่ไปช่วยเนี่ย ประชาชนที่เดือดร้อนก็จะ ขาดโอกาสไปอย่างมากแล้วก็อาจจะเป็น สุขภาพในช่องปากแย่กว่านี้อีกนะครับต้องขอขอบคุณในโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทันตแพทย์หญิงวรังคณาเศรษฐยันนะคะ ก็เป็น หัวหน้ากลุ่มงานทันตสาธารณสุขของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านนะคะ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทาง Gemini Blockchain ร่วมกับมูลนิธินักศึกษาเก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ที่ได้มอบชุด PPE นะคะ ซึ่งเป็นชุดกาวกันน้ำนะคะ ให้เรานะคะ รวมทั้ง พวกแมสอะไรต่างๆนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงของสถานการณ์ที่การแพร่ระบาดของโควิดนะคะ ในหน่วยงานของเราเนี่ยมันมีการจัดบริการในเรื่องของงานทันตกรรมนะคะ ซึ่งเราจะมีปัญหามากมายเลยค่ะ ทำให้เราไม่สามารถจะให้บริการคนไข้ได้เนื่องจากเราไม่มีชุด PPE ที่เหมาะสมนะคะ การที่ได้ชุด PPE มานะคะ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะให้บริการกับผู้ป่วยได้อย่างดี แล้วก็เป็นชุดที่ใส่แล้วก็สบายอะค่ะ ก็คือมีความถูกต้องตามหลักอะค่ะ มีการป้องกันการกันน้ำนะคะ ป้องกัน การป้องกันในตัวของบุคลากรผู้ให้บริการได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ใส่ก็สวมใส่ก็สบายค่ะ เย็นดีค่ะ ทั้งผู้ช่วยแล้วก็ทันตแพทย์ก็มีความพึงพอใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทางโครงการของ Gemini Blockchain นะคะ ร่วมกับมูลนิธินักศึกษาเก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ที่ได้อนุเคราะห์เป็นชุด PPE เป็นเสื้อกาวกันน้ำอะค่ะ แล้วก็ N เก้าห้า แมส N เก้าห้า ของ 3M มานะคะ คือเนื่องจากว่าจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ช่วงนี้คือเกิดลักษณะการขาดแคลนของอุปกรณ์ทางการแพทย์ ถ้าไม่ได้โครงการนี้มาช่วยเนี่ย ตอนนี้คือที่น่านก็ค่อนข้างขาดแคลน โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยค่ะ ก็พอได้อุปกรณ์พวกนี้มาก็จะเป็นประโยชน์กับ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ที่จะ ทำให้ปลอดภัยในการทำ หรือการให้บริการกับคนไข้ แล้วรวมถึงคนไข้เนี่ยก็จะสามารถมารับบริการได้ ค่ะ
ค่ะ ก็หมอชื่อหมอลมิตานะคะ เป็นทันตแพทย์จบใหม่อยู่ประจำที่ ศูนย์ทันตกรรมจังหวัดน่านนี่นะคะ ก็ขอขอบคุณเนาะมูลนิธินักศึกษาเก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่นะคะ ที่ได้มอบชุด PPE มอบ N เก้าห้า ให้นะคะ ส่วนตัวหมอเป็นทันตแพทย์ รหัส ห้าเจ็ด นะคะ เป็นลูกช้างมช เป็นรุ่นเดนสี่เก้า เพิ่งจบมาใหม่ๆก็เจอโควิดเลย ก็เลยรู้สึกขอบคุณมากค่ะที่ได้ชุด PPE มาใช้ เพราะว่า ข้อดีก็คือหมอสามารถทำงานได้อย่างสบาย มันไม่ร้อนเหมือน ชุดกาวสีขาวที่เห็นหมอหมอใช้กันตามโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นสีเขียวมันจะระบายอากาศได้ดี แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากค่ะที่ได้รับชุดมา เพราะว่าจะได้ทำคนไข้ได้มากขึ้น อย่าง ตอนนี้ค่ะ ช่วงโควิดเนาะ รู้สึกว่า ถ้าตามโรงพยาบาลเล็กๆอะค่ะ ที่ไม่มีชุด PPE เนี่ย เขาจะทำงานได้ค่อนข้างจำกัด อย่างเช่นงานถอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติเรามีชุด PPE เนี่ย เราก็สามารถทำงานได้ในขอบเขตที่กว้างขึ้น เช่น คนไข้ที่เขาปวดฟันมา เราก็สามารถขูดหินปูนได้ สามารถอุดฟันได้อะค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราสามารถ จบมาแล้วก็ได้ทำงานในวิชาชีพของเราอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้โครงการช้างเหล็กกระทืบโควิด เราก็ได้มาที่จังหวัดน่านนะครับ มามอบ ทั้ง ชุด PPE แล้วก็ หน้ากาก N เก้าห้า 3M รุ่น แปดสองหนึ่งศูนย์ ให้กับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านนะครับ และตอนนี้เราก็มาที่ศูนย์ทันตสุขภาพจังหวัดน่านนะครับ อย่างที่คุณหมอกมล เศรษฐชัยยันได้กล่าวไปตะกี้นะครับว่า มีปัญหาเรื่องของ จังหวัด น่านเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของ ทันตแพทย์ ซึ่งไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอย่างที่คุณหมอเรียนไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามา กันวันนี้เป็นช่วงของเดือนสิงหา แต่ว่าเราได้ส่งของมาให้คุณหมอตั้งแต่เดือน น่าจะ ต้นมีนาเมษาแถวๆนี้นะฮะ เมษาพฤษภาประมาณนี้นะครับ เราส่งมาตอนที่ที่ โควิดมีปัญหามากๆ แต่ว่าเราเพิ่งมีโอกาสได้เข้ามา ทำพิธีส่งมอบในวันนี้นะครับ ก็คุณหมอกมล กับผมก็เรียกว่า เรียนหนังสือกันมาตั้งแต่ป หนึ่งนะคุณหมอนะครับตั้งแต่ป หนึ่งนะครับก็คุณหมอก็ ขอความอนุเคราะห์ไปนะครับ ทาง Gemini Blockchain ทางมูลนิธิ และสมาคมนักศึกษาเก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้ อนุเคราะห์ มานะครับก็ในนามของ มูลนิธินักศึกษาเก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ขอขอบคุณทางบริษัท Gemini Blockchain ด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ในการที่จะ มาทำประโยชน์ ให้กับสังคม ในจังหวัดน่านในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
มีความยินดีนะครับที่ได้มอบ ชุด PPE นะครับแล้วก็ หน้ากาก 3M นะครับเป็นหน้ากากอนามัยนะฮะให้กับสำนักงานสาธารณสุขของจังหวัดน่านนะครับทั้งนี้เนี่ยในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมารวมทั้ง สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับเราเจอปัญหาเรื่องของโควิดนะครับทางบริษัท Gemini Blockchain เองนะครับก็ไม่ได้ละเลยนะครับที่จะมองเห็นว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะของชุมชนจังหวัดน่านเองนะครับการทำหัตถกรรม นะครับทางเรื่องของฟันนะครับซึ่งจำเป็นต้องใช้ชุดเหล่านี้ให้กับคณะของทันตแพทย์นะครับในโอกาสนี้นะครับทาง Gemini Blockchain นะครับ ก็ได้มอบชุด PPE แล้วก็หน้ากาก 3M นะครับเพื่อใช้เป็นประโยชน์นะครับให้กับ ทางการแพทย์ของจังหวัดน่านนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชุมชนของชาวน่านเองนะครับถึงแม้ว่าจังหวัดน่านเองนะครับโดยตัวผมเองถึงแม้เป็นคนน่านเองนะครับไม่ได้ มีโอกาสที่จะเจอโควิดในจังหวัดนะครับแต่เรามองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการป้องกันในระยะยาวนะครับถึงแม้ว่าในอนาคตอาจจะมี second wave เข้ามานะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับทางสาธารณสุขจังหวัดอื่นต่อไปนะครับทางบริษัท Gemini Blockchain ก็ขออนุโมทนานะครับมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ